안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เรามาอัปเดตเรื่องราวของ BLACKPINK กันดีกว่ากับ comeback ใหม่อัลบั้มใหม่ที่ในตอนนี้เนี่ย มีสื่อจากต่างประเทศเขาได้พูดถึงกันนะครับว่า BLACKPINK กำลังทำอัลบั้มที่มีชื่อว่า Born to Shine นั่นเองคือเลิศมากเลยนะครับ Born to Shine จาก BLACKPINK กำลังจะมาสร้างความฮือฮาให้กับชาวโลก ทั่วโลกทุกคนจะต้องตื่นเต้นแน่ๆ แถมในการรายงานเนี่ยเขายังบอกว่ามีการร่วมงานกับศิลปินดังถึง สอง คนกันเลยทีเดียวเลยนะครับ สื่อทางฝรั่งเศสได้พูดถึง BLACKPINK เตรียมส่งผลงานอัลบั้มใหม่ที่มีชื่อว่า Born to Shine ซึ่งเป็นการกลับมานะครับของ สี่ สาว BLACKPINK ที่คนทั่วโลกกำลังจับตารอคอยกันอยู่ จากที่ส่งเพลงใหม่ออกมาอย่างจ้ำและก็สร้างความฮือฮากันไปทั้งโลกเลย เพราะว่าคอนเซปต์เอ่ยแนวเพลงเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยมันใหม่มันสับมากๆ เป็นแนวที่ BLACKPINK ยังไม่เคยทำมาก่อนด้วย และเขาก็เลยคาดหวังว่าอัลบั้มของ BLACKPINK ที่จะตามมานั้นเนี่ยมันจะต้องเป็นอัลบั้มที่หยุดโลก และเขาก็รายงานกันต่อด้วยนะครับว่ารอบนี้จะมีการร่วมงานกับศิลปินระดับโลกอย่าง ROSALIA ซึ่งก็เป็นเพื่อนแล้วก็เคยร่วมงานกับลิซ่ามาแล้วด้วยใน Alter Ego และก็ยังมีคุณ Pharrell Williams ด้วยนะครับอีกหนึ่งคนเลยที่ดังแล้วก็ปังมากๆสองคนนี้ก็มีรายชื่อว่าจะร่วมงานกับ BLACKPINK ในอัลบั้มใหม่ และเขายังบอกด้วยว่าโปรเจกต์นี้จะพิเศษมากๆ เพราะ BLACKPINK เนี่ยเขาจะขนทุกความสามารถที่มีเอามาปล่อยไว้ในอัลบั้มนี้จะเป็นอัลบั้มที่ใหม่มาก สับมาก แล้วก็จึ้งมากสุดๆ แล้วของ BLACKPINK เลยก็ว่าได้ เอาให้สมกับการรอคอยของทุกคนที่คาดหวังแล้วก็รอผลงานของ BLACKPINK กันอยู่นะครับ และก็ยังมีแนวดนตรีอะไรที่มันใหม่ มีความร่วมสมัย พร้อมสร้างอะไรที่มันเลิศๆให้กับแฟนๆเนี่ยได้ดูและทำให้ทุกคนนั้นคาดหวังกันไว้ได้เลยกับอัลบั้มนี้ของ BLACKPINK เขาก็ว่าอย่างนี้นะครับ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมก็ยังต้องรอทางค่าย วาย จี Entertainment เนี่ยออกมาอัปเดตอีกทีว่าจะจริงแท้แน่นอนแค่ไหนกัน ชื่ออัลบั้มว่า Born to Shine จริงไหม จะร่วมงานกับสองศิลปินที่กล่าวชื่อมาหรือเปล่า หรือว่าจะมีความเคลื่อนไหวอะไรเกี่ยวกับอัลบั้มใหม่ของ BLACKPINK ก็ต้องรอทางค่ายเนี่ยออกมาอัปเดตกันอีกที อันนี้เขาก็เป็นเพียงแค่ข่าวลือที่ทางสื่อของต่างประเทศเนี่ยพูดถึงกัน ใครรอคอยอัลบั้มใหม่ของ BLACKPINK อยู่บ้าง คอมเมนต์มากันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาแล้ว เดี๋ยวถ้ามีข่าวคราวเกี่ยวกับมินิอัลบั้มของ BLACKPINK เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอามาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หรือใครมีข้อมูลตรงไหนก็เมนต์มาบอกกันได้เลยนะ กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดซับกดแชร์ด้วย สวัสดีครับ อันยอง